สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันคืออะไรกันแน่เนาะ นะ ครับผมเชิญครับ
อาจารย์มัน ชามือชาเท้ามากเลยอ่ะ
อุ้ย มันไปโดนอะไรมา
เออไม่ได้โดนอะไรอ่ะจะกินของเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
อยู่ๆก็ชามือชาเท้างั้นเหรอ
จ้ะมันชามานานแล้วแต่วันนี้มันเป็นเยอะ
คำถามมีว่าคำถามกลับมีว่า
โดน
หัวใจเต้นเร็วแรงดีอยู่หรือไม่
ก็ก็อย่างปกก็ดีขึ้นแต่ว่ามันใจมันไม่ดีอ่ะ
ใจคำว่าใจไม่ดีอธิบายดูสิครับ
มันบอกไม่ถูกอ่ะอาจารย์กระสับกระส่ายอ่ะ
อ๋อ
จ้ะ
กระสับกระส่ายกระวนกระวาย
จ้ะ
นะ โอเคโอเคพอเข้าใจได้
จ้ะ จ้ะ
ที่มันชาก็คือฝ่ามือกับฝ่าเท้านี่เนาะ
จ้ะจ้ะ
เอาฟังให้ดี เท้าเนี่ยเอาถูกัน
จ้ะ
หลังเท้าสลับกันไปมาซ้ายขวานะ
จ้ะ
มือก็เช่นเดียวกัน ถูกันสลับกันไปมาซ้ายขวา พร้อมยัง
อ๋อจ้ะ
พร้อมสูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุดกลั้นนานๆฟังเสียงลุงหงอกดีๆและเตรียมตัวทำตามคำบอกไปเรื่อยๆประมาณสามนาที ไป ฝ่ามือถูไปถูมาถูมาถูไป ฝ่าเท้าเหมือนกันสลับกันถูหลังเท้าถูหลังเท้าสลับกันซ้ายขวา เวลามันร้อนมันก็จะหายชา หรือมันจะเปลี่ยนจากคำว่าชาไปเป็น กาแฟ สูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุดแล้วก็กลั้นนานๆประมาณสักครึ่งนาที หรือได้หนึ่งนาทีก็ยิ่งดี มือ ขยำขยี้นะ ขมับ ทั้งสองข้าง แล้วก็รวบไปเหนือใบหู แล้วก็หลังใบหู แล้วก็รวบไปยังท้ายทอย แล้วก็อุ้งมือเคาะหน้าผากเบาๆตึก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  กำปั้นทุบท้ายทอยเบาๆตึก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  เอานะสุดท้ายแล้วนะส่วนนี้จะเข้าไปลึกๆเหมือนเดิม ถามว่า เป็นยังได้เปลี่ยนจากชาเป็นกาแฟแล้วหรือยังครับผม
เปลี่ยนแล้วแต่ยังไม่หมดจ้ะอาจารย์
มันลดน้อยลงไปเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์หายไปกี่เปอร์เซ็นต์
จ้ะจ้ะ เหลือ หายไป สามสิบหรือยี่สิบอาจารย์
หายไปสามสิบเหลือยี่สิบเหรอ
จ้ะ
เออใจเข้าใจได้ไงวะเนี่ย <laughs> จากจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือเท่าไหร่จากสิบ
ละ สิบ
จากสิบเหลือเหลือเท่าไหร่ก็ได้อะ
เหลือแปดอาจารย์
เฮ้ย แปลว่า
ไม่ใช่อาจารย์
จาก
มันดีขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำว่าจากสิบเหลือแปด
จ้ะ
แปลว่าหายไปเพียงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนั่นนะ เอาให้แน่ อืมมันหายไปยี่สิบหรือว่าหายไปแปดสิบ
หายไปแปดสิบอาจารย์เหลือยี่สิบ
แน่ใจนะ
จ้ะ
ลองเดินถูเท้าสิชาหายถูกับพื้น
จ้ะ
ถูกับพื้นถูกับพื้น อืม ได้ไหม
ได้
เป็นไงดีขึ้นไหม
ใจดีขึ้นแล้วอาจารย์
เออ หัวใจทำงานดีขึ้นแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แค่นี้มันก็สูบฉีดเลือดไปยังฝ่ามือฝ่าเท้าได้ดีแล้วถ้างั้นเนาะ
จ้ะ
โอเคจบไหม
จ้ะจบจ้ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ จ้ะ